สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอด yy จะพา เพื่อนๆไปชมที่นานะคะ ที่นาที่มีความพร้อมในด้านการที่เขาจะ ลง ไถหว่านนะคะ บางที่ก็หว่านแล้วนะคะ เราจะพาท่านเดินชม บรรยากาศไปด้วยนะคะ ค่ะ มาตามมานะคะ รู้สึกว่าจะมี อันนี้ติดนิดหน่อยนะคะ อ๋อ อันนี้ ตรงนี้ก็จะมีข้าวโพดเล็กๆเนาะ พื้นที่ไหนที่ว่างเขาก็จะ ทำให้มันเป็นผลผลิตขึ้นมาเลยเนาะ อันนี้คือข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดสงสัยจะเป็นข้าวโพดให้วัว ให้วัวนะคะ ไม่ใช่ปะไม่ใช่ข้าวโพด ไม่ใช่ข้าวโพดที่ คนทานได้นะคะ เพราะที่นี่ก็จะเป็น แปลงเกษตรนะคะ เนี่ยค่ะ คงจะเป็นช่วงที่พัก ให้วัวควายขึ้นมาพักนะคะ เขาก็จะ มีอาหารให้เขาแท่เล็มเนาะ อืมเขา เขาคิดการไกลค่ะ นะคะ เราก็จะพาไปชมนะคะ ชมบรรยากาศรอบๆพร้อมที่จะไถหว่านนะคะ เห็นไหมคะ น้ำเยอะเลยค่ะ ที่นาที่นี้น้ำเยอะเลยนะคะ น้ำเยอะเลย แต่ส่วนมากที่นี่เขาจะปักดำนะคะ เขาจะไม่หว่านนะคะเพราะตรงตรงนี้น้ำ จะเป็นที่ลุ่มเนาะน้ำก็จะขัง อีกไม่นานเราก็จะได้เห็นข้าวตรงนี้สวยงามนะคะ นาตรงนี้เขาจะเอาไว้ปักดำค่ะ เนี่ยพื้นที่ที่นี่นะคะ จะเอาไว้ปักดำนะคะ พื้นที่ที่เคยทำถั่วเขียวนั่นแหละค่ะ เราพาท่านมาชมนะคะ ก่อนที่จะมีสีเขียวของสีเหลืองสีเขียวของข้าว ต่อไปภายข้างหน้านะคะ เราจะไม่ให้ชมความ ว่างเปล่าก่อนนะคะ ข้างหน้าสงสัยจะเป็นกล้าข้าวนะคะเนี่ย ที่เป็นที่นาเดียวกันนะคะ เป็นที่นาเดียวกันนะคะ ผ่านมาทุกวันนะคะ ก็จะไม่เห็นความแปลกความเปลี่ยนเนาะ ก็จะนำมาเสนอ ให้ชมทุกๆทีไปนะคะ นะคะดู ตัวนี้ก็พร้อมที่จะต้องไถนาแล้วเนาะ ทุยเอ้ยทุย เตรียมแล้ว ทุยจะหาดูยากนะคะ ในหมู่บ้านนี้มีไม่กี่หลังคาเลยค่ะ ที่จะมีทุยเหลืออยู่ นะคะ ตัวหนึ่งก็ร่วมเกือบแสนนะคะ นี่นะคะ เราไปดูกล้าข้าวสวยๆเนาะกำลังขึ้น นี่ไงคะ กล้าข้าวเขา กำลังจะ โตวันโตคืนเนาะ กับพื้นที่นาที่ กว้างขวางเนาะ มีเจ้าทุยหลายตัวเลย มีเจ้าทุยอยู่ห้าตัวนะคะ กล้าข้าว ที่นานะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศชายทุ่ง ทุ่งนานะคะ มีปลาด้วยนะ มีสระด้วยค่ะเราพาไปชมนะ ร่มรื่นนะคะร่มรื่นมาก หาดูบรรยากาศแบบนี้ก็จะหายากเนาะถ้าใครอยู่ในพื้นที่ที่แออัด ก็ เสพบรรยากาศธรรมชาติ ไปด้วยนะคะ จะได้โล่งปอดเนาะ แอดไวไวนำมาเสนอให้ ท่านได้เสพนะคะ ลมโชยมากระทบ รู้สึกว่าจะ สดชื่นนะคะ เพื่อนๆดู มีไผ่อยู่ข้างคลองนะคะข้างสระน้ำ